กลับมาพบกับ Clubaroy สัญจรนะคะ วันนี้ลูกตาลจะพาไปสัญจรที่สีลม และไปดูกันนะคะว่าที่สีลมเนี่ยมีอาหารอะไรน่ากิน ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกของร้านในเม้งบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงค่ะ เดี๋ยวลูกตาลขอชิมก่อนนะคะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ หมูกลมกล่อมมากเลยค่ะ และที่พลาดไม่ได้เมนูแนะนำของที่นี่นะคะบะหมี่เกี๊ยวกุ้งฮ่องเต้ค่ะ เราแวะมาทานอาหารเหนือกันบ้างดีกว่าค่ะ กับร้านก๋วยเตี๋ยว 12 ปันนา เมนูแนะนำของที่นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวค่ะ และอีกหนึ่งเมนูแนะนำนะคะข้าวซอยไก่ เดินมาสักพักก็รู้สึกเหนื่อยมากๆเลย เรามาแวะพักทานน้ำกันดีกว่าค่ะ ที่ร้านคอนแวนคาเฟ่ค่ะ Signature ของที่นี่นะคะ คือลาเต้ร้อนค่ะ เราไปชิมกันดีกว่าค่ะ ฟองนุ่มมากๆเลยค่ะ ร้านอาหารอร่อยๆแถวสีลมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ไปชิมกันต่อเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ ร้านเด็ด ร้านเย็นตาโฟคอนแวนค่ะ ไปชิมกันเลย นี่ไม่ได้อร่อยแค่เย็นตาโฟนะคะ ยังมีของทานเล่นอีกมากมายเลยค่ะ มีเต้าหู้ทอด เผือกทอด ทอดมันปอเปี๊ยะค่ะ โห คนเยอะมากๆเลยค่ะ ขอโทษนะคะ เมนูยอดฮิตของที่นี่เป็นอะไรคะ
เป็นไส้สังขยาค่ะ
อ๋อ ไส้สังขยา
ค่ะ
ที่นี่มีกี่รสชาติอะคะ
เขาจะมีไส้หมูหยอง ไส้แฮม สังขยาจะมีสองหน้า เป็นเขียวกับส้ม
ไส้สังขยา
ใช่ แต่คนจะนิยมสีเขียวมากกว่า
สังขยามันเยอะ
สังขยาเยอะ
และขนมปังนิ่ม
เดี๋ยวลูกตาลขอต่อคิวก่อนนะคะ โอ้กำลังร้อนๆเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะรสของสังขยาเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ